อะไรเหรอ
เดี๋ยวเราไปถ่ายมันโน้นอยู่
อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ปลามันโดด
ฮะ
ปลามันโดด นู่นอยู่ตรงนู้นค่ะ
จองทั้งที่จองทั้งที่ครับ เอ้ย
คืออะไรนายยอด
ปลาปลามันกระโดดเล่นน้ำ โตอัดลงมาทั้งที่ เอออยู่ยังทันละ
มันจะเห็นเหรอวะ
เดี๋ยวหนูก็อยู่เดี๋ยวมันจะโดดขึ้น โดดขึ้นไปหมดแล้วทุกช่องเลย
น้ำใหม่เหรอนายยอด
เออน้ำใหม่ปลามันมาออโดด เนี่ยถ้าดูสถานที่
เนี่ยตอนนี้เห็นน่ะ
ถ้าดูสถานที่ว่ารู้ว่ารู้ว่ามันเป็นยังไงนี่เอาแหเอ็นมาหว่านได้
ปลา
นึกว่ากุ้ง
กุ้งอะไรปลามันกระโดด
เนี่ยมันโดดอยู่เนี่ยบางหันอ่ะสองสามเทียแล้ว
อ่า
ยุ่งกับต้องคุณมันอยู่ช่วงหัวมึง มันแปลนบ่ได้ครับ มันเป็นมันเป็นตอตอมอสี่เหลี่ยม
ฮะ มีมีต้อหมออยู่นี่
อยู่เอ็นนี่วะ
อ่า
เอ็นมองน้ำต้นเนี่ย
เนี่ยอยู่แถวนี้
มันมีจักล็อก
สองล็อก
สองล็อกจังเจ้า
อ่า
กระบอกท่านแหแหเผาดึกลงนี่เซ็ตเลยเนี่ย ยังมือแรงคำคำเนี่ย
เออ
เต็มเครื่องเลยเหรอ
มันเป็นต้อหมอ
ต่อหม้อ
นึกว่ามันมีสูตรเดียว
ตอหมอตอมอนฝายน้ำล้น
ถ้ามองมีบ่มีนะแถวเลยเนี่ย
ไม่ได้มองเลยไม่ได้ถ่าย
เออมัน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 ไม่ได้นี่ไง
เดี๋ยวอยู่เนี่ย
นู่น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 เห็นไหม
ไม่ได้มองมองไม่เห็นอ่ะ
เห็นไหม
มองไม่ทัน
โอ้ปลาเยอะนะเนี่ย เนี่ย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 
เอ้ยได้ได้แล้ว
เฮ้ยปลาเขา
พี่เป้ปลาเขา
มันจะออกยังไง
พี่เป้มันปลาเขาเปล่าพี่เป้เขามองอยู่อ่ะข้างหลังอ่ะ
ปลาเขา
เขา
วิถีชาวบ้าน
เขาดักอยู่อ่ะเขามองอยู่อ่ะ
นั่นแหละพามาดูวิถีชาวบ้าน
อ๋อ <laughs>
ว่า ปลามันกระโดดขึ้น
พูดตัวหนึ่งพูด
เออ
ฮะ
ตัวหนึ่งอ่ะ สามตัวเลย
เออ
อ๋อมันเป็นแบบนี้หรือเปล่า
เออมันจะบ่ได้มาอีกเด้อหามเอ้ย เดี๋ยวดูช่วงเย็นๆเนี่ยบางทีเนี่ยปลาส่งตัว สี่โลห้าโลมันมาโดดถามด้วย ปลามันเล่นน้ำใหม่ เดี๋ยวต้องกลับไป ชวนในเตรียมกลับดีกว่าเว้ยเดี๋ยวต้องไปกินน้ำ ดูน้ำก่อน
เหรอ
เดี๋ยวพันตัวนั้นหักแล้วเป็นเรื่องเลยน้ำมันมาแรง
เออเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวจะเข้าน้ำ เดี๋ยวพอน้ำมันนิ่งอยู่ตัวแล้วมันเต็มเลยนั่นแหละปีกปีกอย่างนั้นมาตกได้แล้วน้ำ
พี่เปม
มันมา
พี่เปมอย่าเอาไปให้เขาหนูจะเอายาไปให้หมาด้วย พี่เปม อย่าเอาปิดปลาไปให้เขา เดี๋ยวหนูเอายาไปให้หมาด้วยเอาปลาไปให้เขาด้วย
เขามีแหนะช่วงเย็นๆนะเล่นหมดเนี่ยพวก
เนี่ยเหรอ
เออแหเอาวานน่ะ เล่นหมด
ดีนะถ้าทำแบบนี้นะ
เดี๋ยวช่วงอากาศเย็นๆนะพอน้ำมันปั่นปั่นปั่นออกมา
อันนี้อันนี้อันนี้เขาปล่อยมาหรือว่ายังไงนะยอด
น้ำปล่อยมาจากเขื่อน
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันหมดแล้วน้ำมันแห้งแล้ว ก็เลยเปิดมา เนี่ยโอ้โหปีนู้นตกได้ปรากฏเลย
เออปรากฏเนาะ
เออตกปรากฏ
พี่เปมรอหนูก่อนพี่เปมรอหนูก่อนหนูจะไปหนูไปด้วย เดี๋ยวดูปลาดิ
ปลามันดีด ดีดขึ้นมา
เนี่ยปลาอะไรเนี่ย
ปลาตะเพียน
อ๋อ โอเค
โอ้เป็นตามา